เรื่องจะเป็นอะไรถ้าไร้พระเอกตอนที่1ฉันอยากเป็นเจ้าสาวเดือน5ฉันอยากให้วันนั้นของเราดูเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน ราวกับเครื่องประดับหนึ่งคู่ ที่เปล่งประกายสีฟ้าอมน้ำเงิน ฉันหวังว่านาย จะคิดเหมือนกับฉัน เชนซีอันที่จริงฉันไม่ได้รักเธอ อิสระเลว เคเมโนอาเดลัส เป็นองค์ชายเจ็ด แห่งอาณาจักรดีเฮลาราม และเป็นคู่หมั้นของฉัน ถ้าจะให้ฉันสาธยายความชั่วของไอสารเลวนั่นล่ะ ที คงต้องย้อนกลับไปในอดีตเมื่อนานมาแล้ว จะเป็นอะไรไปถ้าไร้พระเอก เฮ้ย ต้องทำยังไงเนี่ย เชนซีโรแลง6 ขวบ คุณหนูชนชั้นสูง เชนซีทำเสร็จแล้วเหรออายาทำอะไรของเธอน่ะ นี่มันอะไรเนี่ย ไม่สิ ข้าวก่อนก็ทีนึงแล้ว ยังจะมาทำลายดอกไม้อีก เนี่ยนะ เธอคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย บอกตามความจริงได้ไหมนะ กำลังนึกถึงค่ายกล12ของคาทาปกครองอยู่ค่ะ อะไรนะ หนูหมายถึง เจ้าเด็กตัวนี้ที่หนูปกครองอยู่นะคะ หนูอัญเชิญมันออกมาได้ แต่ควบคุมมันไม่ได้เลยค่ะ น้าสะใภ้จะพอทราบไหมคะอุ๊ย น้าสะใภ้มีลูกชายที่อายุมากกว่าฉัน8 ปี น้าของฉัน ที่เป็นสามีของเธอเป็นนัก เล่นแร่แปรธาตุที่มีฝีมือโดดเด่น เธอจึงคาดหวังว่าลูกชายจะได้สืบทอดความสามารถนั้น แต่ช่างน่าเสียดายที่ท่านพี่แทบจะไร้ความสามารถในทุกๆด้านเลย พอฉันพูดจาหน้าหมั่นไส้ต่อหน้า น้าสะใภ้ที่เป็นห่วงลูกชาย น้าสะใภ้ก็ย่อมโมโห เป็นฟืนเป็นไฟเป็นธรรมดา สมาธิสั้นขนาดนั้น เธอจะทำอะไรได้ ตอนนี้กำลังจัดดอกไม้อยู่ก็ยังจดจ่อกับมันไม่ได้เลย เป็นแบบนี้ยังจะมาปกครองอะไรอีก อย่างไรซะ โตไปก็ต้องแต่งงานเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่ดี ของแบบนั้นดีแต่ทำให้เสียเวลาเปล่าๆจ้อง นี่ฉันพูดอะไรกับเด็กเนี่ย แต่งงาน พอได้ยินคำพูดนั้น ฉันก็นึกถึงคำถามที่ได้รับจากท่านนัททูนี่ ดูสิเซซี โลกก็เหมือนนาฬิกาเรือนหนึ่ง ส่วนประกอบแต่ละชิ้นก็คือคน ส่วนประกอบแต่ละชิ้นก็มีหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เข็มสั้นเคลื่อนที่หรือการมอบแรงขับเคลื่อนให้กับนาฬิกา เซซี ถ้าหลานโตแล้วอยากเป็นอะไร หลานอยากทำหน้าที่อะไร ในโลกใบนี้ และฉันก็ได้รู้ ว่าหน้าที่ของฉัน คือการแต่งงานและเป็นแม่บ้านแม่เรือนนี่เอง เมื่อสรุป ให้ได้อย่างนั้น ในหัวของฉันก็นึกถึงนิทานเรื่องต่างๆที่ท่านแม่อ่านให้ฟัง เรื่องราวของหญิงสาวที่กินแอปเปิลอาบยาพิษ และได้แต่งงานกับเจ้าชาย เรื่องราวของหญิงสาวที่ทำรองเท้าหายและได้แต่งงานกับเจ้าชาย เรื่องราวของหญิงสาว ที่จูบกับกบและได้แต่งงานกับเจ้าชายหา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 หมูหาผมคือกบที่คุณช่วยเขาก่อนครับ
ว้ายเจ้าชายหล่อมากเลยค่ะ
หล่อเลยเรา เจ้าชาย ใช่แล้ว แต่งงานกับเจ้าชาย แต่งงานกับเจ้าชายเซรี เธอรู้ใช่ไหมว่าที่น้าพูดไปเพราะเป็นห่วง แล้วข้างหน้าคิดจะทำอะไรอีกเนี่ย เจ้าชายของฉัน เราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ ไม่ หนูไม่มั่นท่านแม่หนูบอกว่าอยากได้รักแท้ไง เขาบอกว่าการมั่นกันกับเด็ก มันไม่มีความรัก เซซีพวกเราไม่ได้บังคับลูกแต่งงาน ลูกคิดซะว่ามันเพื่อหาเพื่อนก็ได้ แน่นอนว่าถ้าแต่งก็จะดีเลย การมั่นที่ท่านตาทวดเอ่ยปากออกไป ตอนเมาเนี่ยนะ การพบกันแบบนี้มันไม่มีทางไปรักแท้อยู่แล้ว เอาล่ะเชซี แม่จะแนะนำให้ลูกรู้จัก สวัสดี เธอคือเชซีสินะ ยินดีที่ได้พบนะ ว้าว ฉันรู้ได้ทันที ว่าในที่สุด ฉันก็เจอเจ้าชายในฝันของฉัน เจ้าชายของฉัน ก็คล้ายๆนะ แต่ถ้าจะให้ถูกก็คือ องค์ชายน่ะ หล่อจังเราไปขอบใจ
คงสนิทกันแล้วค่ะดื่มชากันเถอะเพคะ
ตาเหมือนทะเลในฤดูหนาวเลย ส่วนเส้นผมเหมือนแสงอาทิตย์ในฤดูร้อน ขอบใจ แต่งงานกับฉันนะ จะอะไรนะ ท่านแม่
ไม่สิ
เดี๋ยว ท่านแม่หนูจะแต่งงานกับคาเมน อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าไม่อยากมั่นอยู่เลยนี่ ตอนนั้นมันก็ส่วนตอนนั้น คาเมนคือเจ้าชายของหนู คงเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลยค่ะ วันหลังให้แต่งงานกันเลยดีไหมคะ แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ก็แสดงความยินดีกับเรา ความสัมพันธ์ของเรา และนึกว่าเด็กคนนั้นก็รักฉันเหมือนกัน จะเป็นไรไปถ้าไร้พระเอก จบตอนที่ 1